ครับวันนี้อยู่กับส.ศักดาที่มงคลเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอทำหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อหน่อยนะครับมาดูการ recheck รถเข้าใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งราคาในคลิปนี้เลยว่าผมมีคันไหนที่มา ใหม่กันบ้างนะครับหลักๆมี2คันนะ หลักๆมี2คันก็คือ Dimension นะครับแล้วก็ CRV Gen 4 ส่วนแมงสาบนั่นคือลูกค้าจะมาดูนะครับก็เลยมาจอดนะครับมาจอดแยกกับเขาแยกใกล้เขาแต่ว่า ทั้ง2คันเป็นรถเข้าใหม่ ถือว่าต้องถือว่าเป็นระดับปรากฏการณ์นะครับต้องถือว่าเป็นระดับปรากฏการณ์เลย เพราะว่า Civic คันนี้นะครับผมให้ดูหมวดอักษรเลยเปิดเลขทะเบียนเลยเพราะว่าเป็นรถซื้อเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ไปรีวิวขายอะไร หมวดกคนะครับกค จังหวัดอุบลราชธานี นั่นหมายความว่ากคก็คือ รถคันนี้คือ รถมือเดียว จดทะเบียนครั้งแรกที่จังหวัดอุบลและไม่เคยเปลี่ยนป้ายเลยนะครับและไม่เคยเปลี่ยนป้ายเลย นี่คือให้ดูความสวยภายนอกก่อน ตอนแรกลูกค้าขับมาขายนะครับลูกค้าขับมาขายผมเองก็ จะซื้อดีไหมนะครับรถปีเก่า นะครับพอมาเห็นสภาพนะครับพอมาเห็นสภาพเห็นเล่มทะเบียนด้วยนะครับเห็นเล่มทะเบียนด้วย กลายเป็นว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวไปอ่านคู่มือมาเรียบร้อยแล้วกุญแจสำรอง book service อยู่ครบหมดเลย รถคันนี้ปี 45รถปี 45 ปี 2002 ก็ตีเท่าไหร่21 ปีนะ21 ปีเต็ม จุดขายมากกว่านั้นคือคันนี้ ซื้อเงินสดมานะครับรถซื้อเงินสดมา มือเดียวรถแห้งๆเล่มแห้งๆเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะครับเช็คศูนย์ตลอดด้วยก็เลยต้องซื้อมาขายและผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะเป็นคันที่สวยที่สุดที่ลงขายในประเทศไทยในตอนนี้ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับกล้าพูดอย่างนั้นเลยเพราะว่าเราเองก็อยู่กับรถมานานเห็นคันนี้ว่าสวยโดนใจก็เลยขออนุญาตโชว์กันหน่อยนะโชว์กันหน่อยรถเข้าใหม่ นะครับขออนุญาตถ่ายคลิปโชว์กันหน่อยตอนที่จะซื้อเข้านี่แหละ นะ เป็นDimension 1.7 1.7 LEV นะครับก็คือไงคือเครื่องหัวฉีดนะครับ VTEC นะครับ VTEC นิ่มๆไม่เคยดมแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเดินเรียบสมบูรณ์มากเนี่ยนะครับรถจดทะเบียนครั้งแรก 10 มกราคม 45 นะครับเครื่องยนต์4สูบ 1.7 นะครับ 1,668 ซีซี 130 ม้านะครับมือเดียวนะครับมือเดียวสวยๆแห้งๆนะ ระเบียบวินัยดีมากนะต่อภาษีแทบไม่มีเบี้ยปรับเลยนะครับแล้วก็ นี่หน้า 18 โล่งๆไม่เคยเปลี่ยนมือ ซื้อเข้ามาแล้วรถอย่างนี้หาได้นะครับรถ2 ทศวรรษไม่เคยเปลี่ยนมือซื้อสดมาเล่มพร้อมมือเดียวที่สำคัญระเบียบการ ดูแลรถเนี่ยนอกจากภาษีแทบไม่มีเบี้ยปรับเลยนะครับ ต่อล่วงหน้าข้ามปีข้ามนี่ไปเลยนะครับใครที่เป็นเจ้าของสบายใจล่วงหน้า เพราะว่ารุ่นนี้ กลับมาได้รับนะครับกลับมาได้รับความนิยมนะครับกลับมาได้รับความนิยม ในหมวดการแต่งรถแต่คันนี้เป็นรถ part เดิมทั้งหมดนะครับเป็นรถ part เดิมทั้งหมด นะ หาเดิมหาสวยกว่านี้ยาก ยางราคาไว้ก่อนราคาไว้ก่อนอวดก่อนอวดก่อนนะครับแม็กยางนะครับ ดีดอกเต็มแม็กปัดหน้าเงามาใหม่สวยภายใน เกียร์ออโต้คันนี้เกียร์ออโต้ภายในเบาะหนังนะครับแอร์แบ็ก ABS มีครบแล้วก็ รถ 21 ปีวิ่งอยู่ 250,000 กิโลนะครับ 250,000 กิโล สวยๆใสๆเลยนะครับใช้น้อยนะครับวิ่งปีละประมาณ 10,000 กิโลนะครับหมื่นนิดๆ อวดต้องอวดคันนี้ต้องอวดเดี๋ยวจะฟอกเก็บงานเพิ่มเติมให้ เพราะว่าคันนี้ เจ้าของอยู่ที่อุบลราชธานี ดูแลรักษาดีเข้าเช็คศูนย์ตลอด นะครับเข้าเช็คศูนย์ตลอดผมเลยกล้าพูดว่า ถ้ามีลงขายในตลาดรถตอนนี้ ไม่มีคันไหนสวยเท่าคันนี้ อย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอนอย่างแน่แท้เลยแหละนะครับนะ นี่เข้าใหม่นะตอนแรกบอกจะไม่ซื้อนะเห็นรถเก่าๆเราก็ไม่ใช่ชอบอยู่แล้วนะพอมาเห็นสภาพรถ ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะ นี่ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊ส นิ่งๆเงียบๆกันไป สนใจชอบรุ่นนี้นะครับอยากจะเอาไปแต่งหรือไปขับแบบเดิมๆรถซื้อเอาประวัติซื้อเอาสภาพ Dimension เกียร์ออโต้ปี 45 คันนี้ หาสวยกว่านี้ดีกว่านี้ ยากมากนะอันนี้ยากมากเพราะว่าที่พูดเนี่ยคือเราอาจจะไม่ใช่คนขายที่อวยอย่างเดียวแต่เราเป็นคนซื้อที่เราคัดรถประจำอยู่แล้วนะครับส.ศักดานี่คัดรถประจำอยู่แล้วดูรถตัวเองลองขับด้วยตัวเองเครื่องเกียร์ดีแอร์หนาวนะครับแอร์รับประกันความเย็น1ปี นะครับช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีเอาไป 99,000 บาท เท่านี้พอ นะครับฮอตส่งท้ายปีใหม่นะครับฮอตส่งท้ายปีนะครับเอาไป 99,000 บาท นะขวัญใจรถเดิมรถสวย สภาพดีประวัติดีคันนี้นะครับเดี๋ยวมีถ้าเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับมีการขัดสงเคลือบสีเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าใครซื้อทันก็ ทันในคลิปดูรถนี่แหละนะครับพาดูรถส่งท้ายปีรถเข้าใหม่ส่งท้ายปีช่วงท้ายๆเองก็จะเป็นช่วงรายการที่รถราคาไม่แพงนะครับราคาพอฟังนะครับราคาพอฟังเพราะว่าชุดแรกที่ออกไปนะครับจะเป็น Mazda เป็น Mazda 3นะครับ City แมงสาบเกียร์ธรรมดาชุดแรกไปหมดแล้วนะครับเกลี้ยงแล้วนะครับคลิปแรกเกลี้ยงแล้วแล้วคันนี้อีกคันหนึ่งที่ปล่อยคลิปไปแล้วก็เป็น City นะครับ City เกียร์ออโต้นะครับ City แมงสาบปี 47 เกียร์ออโต้ 99,000 เช่นเดียวกันแต่ว่าพาชมไปแล้วนะครับแต่มาจอดรอลูกค้าเฉยๆนะครับผ่านไป กับ Dimension คันที่สวยที่สุด สวยที่สุดยืนหนึ่ง ผ่านไปแล้ว นะครับรอชมได้รอชมคลิปเต็มได้แต่ถ้าขายในคลิปนี้ก็ขายเลยนะครับขายเลย 99,000 บาทนะคันนี้ส่งตรง มาจาก อุดรนะครับแต่ว่าคันนี้ออกที่อุบลพันทอง นะครับออกที่อุบลพันทอง ศูนย์ฮอนด้าอุบลนะครับเดี๋ยวช่างบอลเปิดฝากระโปรงให้ด้วยนะครับมาสดๆร้อนๆสำหรับ CRV Gen 4 ตัวท็อปสุด นะครับ CRV Gen 4 ตัวท็อปสุดไม่ต้องลงต้องล้างเดี๋ยวถ่ายคลิปดูก่อน <laughs> นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมไปส่งรถอยู่ที่บึงกาฬแล้วก็สกลนครก็ต้องแวะดูคันนี้ ดูแล้วสภาพผ่านเอามาส่งผมเลยนะครับไม่ได้ขับกลับมานั้นเหนื่อยมากนะครับมากับรถสไลด์นะ เป็นเครื่อง 2.4 iVTEC นะครับ ตัวนี้เครื่องนี้แรงมากเป็นเครื่องตัวท็อปสุด170 ม้ารุ่นนี้นะครับ170 ม้า สภาพผมเห็นแล้วผมไปดูตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ รถมือเดียวเช่นเดียวกัน นะครับรถมือเดียว นะออกที่ศูนย์ Honda อุบลนะครับแต่ไปใช้รถที่อุดรนะครับจดทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพนะครับนี่ รถมือเดียว ปิดบัญชีละเรียบร้อยนะครับมีเล่ม Honda Leasing นะครับ มือเดียวแห้งๆเหมือนกันนะครับ แห้งๆเลย นะ ไม่เคยเปลี่ยนมือ สภาพบอดี้โครงสร้างนี่ ดูกันเรียวๆเลยนะครับเอากันแบบเรียวๆแบบนี้แหละนะครับคักใจดีเดี๋ยวล้างเก็บงานขัดสีให้สวยแจ่มแน่นอนแต่ ต้องบอกว่ารถปี 57 คันนี้ CRV Gen 4 ตัวท็อปสุดตีว่ารถใหม่ประมาณ1,400,000 ตอนนี้ผมขายอยู่ 385,000 ถูกที่สุดในประเทศไทย สวยที่สุดนะบอกอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับรถมือเดียวสภาพรักษาดีมากประหยัดเป็นล้านนะครับประหยัดเป็นล้านแล้วรุ่นนี้ขับดีสุดนะครับเพราะเป็น all wheel drive นะครับหรือว่าเป็นรถ SUV ขับ 4 ที่ขับดีมากภายในเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ multifunction cruise control นะครับเกียร์อัตโนมัติจอกล้องถอยมีครบหมด นะ ใครที่ชอบแบบ SUV แบบ ทน ใช้งานได้ดีทุกสภาพถนน คันนี้แนะนำนะครับในราคาที่ไม่ถึง 400,000 บาท นะครับเพราะปกติผมบอกเลยว่า Gen 3เนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณ 200,000 ปลายหรือ 300,000 อยู่แล้ว แต่คันนี้เพิ่มนิดหน่อยนะครับเพิ่มนิดหน่อยได้ Gen 4นะเพิ่มนิดหน่อยได้ Gen 4 สวยๆแจ่มๆนะครับสวยๆแจ่มๆใครที่ชอบ เล่นหารถมือสองที่ ไม่ช้ำไม่หลายมือนะครับไม่ช้ำไม่หลายมือ นี่แหละ2คันนี้แหละนะครับใครชอบตัวไหนชอบเก่าคลาสสิกก็ เล่น Dimension ไปชอบรถครอบครัว ร่วมสมัย นะครับทรงดีร่วมสมัยก็จัดไปกับ CRV 2.4 EL 4 Wheel ตัวท็อปนะครับ หน้าหลังสวยเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับรถสีเดิมทั้งคัน ส่วนริ้วรอยเดี๋ยวผมไปไล่เก็บให้นะครับอันนี้คือเพิ่งมาถึง เอา2คันเน้นๆไปเอา2คันเน้นๆนี่เป็นไงเปิดราคามา2คันสภาพมา2คัน CRV Gen 4 สภาพมือเดียวกิ๊บอย่างนี้มีใคร ให้ถูกกว่านี้หรือให้มากกว่านี้ไหม 385,000 Dimension สวยที่สุดในประเทศไทย 99,000 นะครับถ้าใครมีสวยกว่านี้ส่งมาประกวดได้จะลดราคาสู้อีกนะครับ <laughs> ยกหูสายตรงหาส.ศักดาเหมือนเดิมที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 ใครจะเป็นเจ้าของรถเข้าใหม่นะครับก่อนปีใหม่ ฮอตฮิตส่งท้ายปีกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับชอบคันไหน ตัวไหน ยกหูมาช้าไม่ทัน2คันมีเล่มพร้อมมือเดียวสวัสดีครับ